นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยครับ ก็หยอดตู้ตามศรัทธา พระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์ อัศจรรย์ ครับผม พระพุทธมหาวชิระอุตตโมภาสศาสดา ชีวิตนักท่องเที่ยว เช็คอินแล้วถ่ายภาพแล้วเดินทางต่อไป ถ่ายภาพแล้วก็มารับตรงนี้เลยครับแผ่นละหนึ่งร้อยบาท